สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับ ผมลุงธัชสูตรเลขพารวยพบพี่น้องของเราในงวดวันที่2พฤษภา68 <coughs> วันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับ ดับร้อยบนตัด5สูตร ในงวดวันที่2พฤษภาส่วนงวดวันที่16พฤษภาพี่น้องครับ16เมษาครับ ดับอะไรครับ หลักร้อยของเราดับ6 4 7 3 5ดับไป5ตัวและตัวที่เหลือก็เหลือ5ตัว เหลือ0 1 2 8 9 0 1 2 8 9และออกอะไรครับออก2 2 7ก็คือถูก2ตัวนี้ครับ <coughs> ถูก2ตัวนี้เนาะนี่2ตัวนี้แต่ผมเน้นไปที่0กับ9พี่น้องครับ เนี่ยถ้า2มาสาย2อย่างนี้แต่ เวลามาจับคู่ชุดไม่ถูกนะครับมันออกเบิ้ลหน้าออก2 2 7แต่หลักร้อยของเราเข้า ในชุด2ไม่มี2 2 7นะครับเข้าเฉพาะหลักร้อยและงวดนี้มาดูกันพี่น้องครับ งวดนี้มาดูกัน จะได้ดับที่เลขอะไร มาครับมาฟังคำเตือนแล้วมารับชมพร้อมกันพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวยมาดูวิธีทำเลยครับพี่น้องครับ10หน่วยบนบวกหน่วยที่4บวกรหัส5 4คูณ10หน่วยล่างบวกหน่วยที่4บวก2 4คูณ10หน่วยล่างบวกหน่วยที่4บวก5บวก110หน่วยที่4บวก5หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก2อย่างมาดูงวดนี้ครับ6บวก3เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก5เป็น23ได้ดับ3 4คูณ10หน่วยล่าง4 5 20 20มาบวก9เป็น29บวก2เป็น31ได้ดับ1และต่อมาครับ4 5 20เป็น29 29มาบวก5เป็น34ดับ4 110หน่วยครั้งที่4คือ3บวก0บวก9 9บวก3เป็น12 12มาบวก5คงที่เป็น17หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกรหัสคงที่2หน่วยบนบวกหน่วยล่าง3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7ที่ดับคือ3 1 4 7ในหลักร้อย ตัวเลขที่เหลือคือ0 2 5 8 9 0 2 5 6 8 9ออกอะไรครับออก6 8 7ก็จะถูก6ตัวนี้ และงวดนี้ได้ดับ6 4 7 3 5ออกอะไรครับออก2 2 6ถูก2ตัวนี้ และงวดปัจจุบันขึ้นมาพี่น้องครับ2บวก7เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก5คงที่เป็น14ได้ดับ4 4คูณ10หน่วยล่าง4 3 12 12บวก0ได้2มาบวก2คงที่ ได้4ดับ4ครับสูตรที่2 4คูณ10หน่วยล่างบวกหน่วยที่4บวก5 4 3 12 12บวก5เป็น17ได้ดับ7 110หน่วยครั้งที่4บวก5 6บวก7เป็น13บวก5คงที่เป็น18หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกรหัส2 2 7บวก5เป็น12บวก2คงที่เป็น14สรุปงวดนี้พี่น้องครับ ดับแค่3ตัวเนื่องจาก4ชนกัน3สูตรเลย งวดนี้หลักร้อยผมคิดว่าถ้าสูตร ตามสถิติที่ดับมา4นี้ดับขาดเลยนะครับพี่น้องครับ4นี้ดับขาดเลยถ้าตามสถิตินะ ถ้าดับขนาดนี้3สูตรนี้ดับ ยังไงถ้าพี่น้อง ไม่มี4ก็ลองพิจารณาดูอาจจะใช้น้อยที่สุดเพราะว่ามันชนกัน3สูตรที่เลข4มาดูส่วนตัวที่เหลือครับ0 1 2 3 5 6 9ดับไป4ตัวเหลือ6ตัวครับ ดับไป3ตัวขออภัยครับ4 4 7 8เหลือ7ตัว0 2 3 5 6 9ผมตั้งให้แบบนี้0 1 2 3 5 6 9แล้วตัวที่ชนพี่น้องครับ ผมให้เอาหลักร้อยนี้มาชนที่8กับ9ก็คือตั้ง 08x นี่นะครับแล้วก็ 09x 18x เอามาชนตัวนี้นะผมลืมบอกครับ วิธีทำตัวนี้ ให้เอาหลักร้อย มาบวกหลักหน่วย5บวก3เป็น8มาบวกรหัสของที่ผมเขียนให้ตรงนี้นะเผื่อใครอยากจะไปคำนวณย้อนดูนะ ร้อยบนผมจะเขียนตรงนี้นะครับร้อยบน บวก หน่วยบน บวกรหัส 9 1นี่คือรหัสบวกนะครับจะได้2ตัวมา1ตัวนะ นี่คือที่มาที่ไปของ8กับ9ว่าผมเอามาจากไหนผมเอามาจากใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนบวกด้วยผลบวกเป็นเท่าไหร่บวก9บวก1อย่างว่านี้5บวก3เป็น8 8บวก9เป็น17บวก1เป็น18มันออกอะไรครับออก8 7 อ่ะมา2ตัวทั้ง8ทั้ง7เลย นี่คือตัวนี้ อย่างงวดนี้ครับ6บวก7เป็น13 3บวก9เป็น12 12บวก1เป็น13ออก2 7มา2และงวดปัจจุบันพี่น้องครับ2บวก7เป็น9 9บวก9เป็น18บวก1เป็น19ได้วิ่ง8กับ9เพราะฉะนั้นผมเลยดึง8กับ9มาอยู่ไหนไม่รู้แต่จะยืนหลักร้อยไว้ข้างหน้ามันก็คือ 08x 09x 18x 19x ได้แบบนี้ ส่วนตัวที่เหลือครับ งวดนี้ผมให้เน้นที่8ครับ ให้เน้นที่8ตัวนี้ ถ้า8มาผมรูดที่8ไว้10ประตู นี่นะครับ ถ้า8มาในหลัก10เราจะถูกตรงแต่ถ้ามาในหลักหน่วยเราก็อาจจะถูกโต๊ด เดี๋ยวผมจะเอา ดับหลัก10บนตัด7สูตรที่ลงก่อน ในงวดที่แล้วนะครับ มาทำต่อจากนี้แล้วเราจะได้หลักร้อยและก็จะได้หลัก10และต่อไปจะเป็นดับหน่วยบนตัด8สูตรพี่น้องครับ ดับของเราเอาอยู่ทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยนะงวดที่ผ่านมา และงวดนี้ผมจะจับชนกันหมดอย่าลืมพี่น้องครับฝากติดตามไว้ด้วยถ้าถูกใจกดติดตามไว้เลยครับ แล้วจะมาชน8กับ9และสูตรที่เข้าอีกสูตรหนึ่งที่ วิ่งตัวเดียวครับเข้า2 7นะผมให้วิ่ง2มีถูกชุด2 7เดี๋ยวค่อยคุยกันครับคลิปต่อไปผมจะเอาดับ10บนตัด7สูตรและหน่วยบน ตัด8สูตร เสร็จแล้วเอาร้อยเอา10เอาหน่วยมาจับชนกันหมดพี่น้องครับเอา110หน่วยมาจับชนกันหมด เราจะได้3ตัวบนตรงๆแต่จะเหลือกี่ตัวว่ากันอีกทีเนาะมาครับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ครับ ผมคิดว่า8กับ9มา1ตัวนี้คือหลักร้อยเอามาจับเหวี่ยงชนชุดนี้ หรือใครมีอีกตัวหนึ่งเอามาสอดแทรกที่8ผมก็จะได้หลักร้อยและก็ยืน8กับของพี่น้องอยู่ก็สลับกันไปเราจะได้แค่3ตัวบน2หางเท่านั้นถ้าพี่น้องมีตัวมาชนนะโอเคครับขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ